สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในช่องเฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับมีลูกค้านะครับเอาโดรนมาซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าสภาพโดรนที่ลูกค้าเอามานะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับผม โอ้โห นี่นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับใจดีนะครับผมแยกชิ้นส่วนมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับนี่ลูกค้าถอดมาให้นะครับ แยกชิ้นส่วนมาให้ละนะครับ เดี๋ยวสภาพตอนตกจริงๆ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามัน จะเป็นแบบไหนนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า GPS หลุด นะครับผมโดนร่องรอยเลยนะครับ สับโหมดไม่ทันเนาะนะครับผมก็มันจะเป็นสภาพนี้แต่เราก็ซ่อมได้ทุกอาการนะครับผมขอให้เข้ามานะครับผมที่ศูนย์แน็คโดรนสวรรคโลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู การซ่อม เจ้าตัวนี้กันครับ
พะเยาครับ
พะเยา ระวังรถโดนสารเขา
บอกไหม
นี่นะครับสภาพเลยนะครับผมอันนี้ลูกค้ามาจากพะเยานะครับบินตรงมาเมื่อเช้าเลยนะครับผม
มาเป็นสี่เลยไหมพี่
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะใช้ เวลาเท่าไหร่นะครับในการซ่อมนะครับ วันเดียวเสร็จหรือเปล่านะครับผม ไปชมครับ นี่เดี๋ยวเริ่มซ่อมแล้วนะครับ
ไม่งอนะห้าแขนเนี่ยน่าจะงอแค่นั้นเดียว
เช็คสภาพนะครับผมที่
ไม่งอใช่ไหม
อุปกรณ์ จะใช้ได้นะครับ
อ๋อนี่ไงมันไม่งอแต่มันหักนี้
นี้นะครับคืออะไร
เรียบร้อย
นี่แยกชิ้นส่วนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย หลอดลมไฟด้วย
เป็นไงครับช่างเอวันนี้หนักไหม
ชิวๆ
นี่
ประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับเจ๊
ชิวๆขิงซะด้วย อันนี้เราก็จะทำการประเมินสภาพโดรนนะครับ อะไรที่เสียหายนะครับ แล้วก็ว่า จะเปลี่ยนอันไหนบ้างนะครับ ซ่อมอันไหนบ้าง อันไหนที่ใช้ได้นะครับ หรือไม่ได้ เราก็จะ ดูก่อนนะครับผม เพื่อที่จะประเมินราคาถูกนะครับ แล้วก็อะไร ที่จะใช้นะครับสำหรับการซ่อมนี้เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วน ล่างนะครับ ส่วนถังน้ำนะครับผม อันนี้ช่างเอนะครับ เป็นคน ทำส่วนหัวให้นะครับผม ช่วยกันนะครับ วันนี้ ลูกค้ามาจากพะเยาครับ วันเดียวเสร็จนะครับผม ต่อไปนะครับ เอาส่วน เฟรมบนนะครับ มายึดติดกับตัว ถังน้ำนะครับ หรือตัว ช่วงล่างของตัวลำโดรนนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ใส่แขน นะครับ ใส่แขนแล้วนะครับ เหลือ วางบอร์ดนะครับ กับยึด แผ่นคาร์บอนบน นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว วางบอร์ดเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ นะครับ ใส่มอเตอร์นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะลองระบบไฟก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ ผ่านเจ้า เครื่องตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองระบบไฟก่อนทีนึงนะครับ ว่าไม่มีอะไรนะครับ เสียหายเพิ่มเติมนะครับผม นี่เริ่มเทสระบบไฟนะครับผม ก็เช็คความเรียบร้อยนะครับของ ตัวแอปบินโดรนนะครับของโดรนนะครับผม นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปดู ว่าเราจะขึ้นบินได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า สนามฝึกบินนะครับผมเราก็จะเอานำโดรนมา test นะครับ เราซ่อมเสร็จเราก็จะโดรนมา test ทุกลำนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ ทำการเช็คความเรียบร้อยนะครับกางแขนกางใบนะครับล็อกแขนให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นบินนะครับ มีลูกค้ามาจากไหนนะพี่
พะเยาครับ
มาจากพะเยานะครับ มาเช้านะครับตอนนี้เที่ยงนะครับเสร็จแล้ว
ไม่ใช่มาเช้าเย็นกลับนะครับมาเช้าเที่ยงกลับนะครับผม
มาเช้าเที่ยงกลับนี่ขิงด้วยนะครับ
เปิดปั๊มอะไรปั๊ม ในตัว
เป็นยังไงพี่ซ่อมไวไหมครับ
ไวมาก
ไวมากนี่ สภาพก็คือสภาพเหมือน ต้นคลิปเลยนะครับ เละมาเลยนะครับผม
ซ้ายขวา
นี้ลูกค้าเช็คนะครับการหมุนของมอเตอร์นะครับผมว่าเสียบถูกช่องหรือเปล่านะครับโยกซ้ายโยกขวานะครับก่อนที่จะขึ้นบินทุกครั้งนะครับ
ขึ้นเลยไหม
ครับผมลุยเลย เรียบร้อยนะครับ บินตามมือดีนะครับพี่
เรื่องของเฮียแล้วกัน
มีนักบินเทสเองนะครับ มาเช้ากับเที่ยงนะครับมาเช้ากับเที่ยง โอเคครับผม มาเช้ากับเที่ยงเจอกันที่ ศูนย์สวรรคโลก นี่